ผีแพไม้ บึงใหญ่ใจกลางจังหวัดพัทลุง เงียบสงบในค่ำคืนที่ไร้แสงดาว ลมโชยเบาๆ พัดผิวน้ำให้เป็นระลอกคลื่นเล็กๆ เสียงนกยูงกรายดังจากที่ไกลๆ จากป่าชายเลน แต่ที่น่าแปลกใจคือ มีแพไม้ลำหนึ่งกำลังลอยเข้ามาหาหมู่บ้านเองโดยไม่มีใครขับเคลื่อน พ่อพลับ ชาวประมงวัย50กว่า ยืนอยู่ริมท่าไผ่ มองแพไม้ลำนั้นด้วยความงุนงง เขาเห็นแพลำนี้ลอยเข้ามาหาหมู่บ้านทุกค่ำคืนมา3 วันแล้ว แต่ไม่เห็นมีใครอยู่บนแพเลย พอตอนเช้าแพก็หายไปไหนไม่รู้ แปลกจริงๆนะเนี่ย พ่อพลับพึมพำกับตัวเอง แพผีดิบหรือแพผีเปรตจะเอาอะไรกัน เขาเดินไปหายายมา หญิงชราผู้เป็นเหมือนปราชญ์ของหมู่บ้าน ยายมานั่งอยู่หน้าบ้านไม้กำลังสีหวีด้วยใบตองแห้ง ยายครับ ยายเห็นแพลำนั้นบ้างไหม พ่อพลับชี้ไปที่แพที่ลอยมาจอดใกล้ๆท่า ยายมาเงยหน้ามอง แล้วส่ายหัว เห็นสิลูก เห็นแต่คืนแรก แต่พอคืนที่สองเป็นต้นมา ยายก็ไม่เห็นแพแล้ว เห็นแต่เงาดำเงาดำลอยอยู่บนน้ำ คำพูดของยายมาทำให้พ่อพลับขนลุกเล็กน้อย แต่เขาก็ยังคิดว่าอาจเป็นเพราะยายแก่แล้ว มองไม่ค่อยชัด แต่ผมเห็นแพชัดๆนะ เป็นแพไผ่ผูกด้วยเชือกโอมีกระท่อมเล็กๆ คลุมด้วยใบตาล พ่อพลับบอก ยายมาหยุดสีหวี แล้วมองพ่อพลับด้วยสีหน้าจริงจัง งั้นลูกเป็นคนที่มันเลือก เลือกอะไรครับยาย ไม่รู้สิลูก แต่ระวังไว้ก็ดี อย่าไปยุ่งกับมันนัก ยายมาหันกลับไปสีหวีต่อ เหมือนไม่อยากพูดเรื่องนี้ต่อ พ่อพลับเดินกลับมาที่ท่ามองแพลำนั้นอีกครั้ง ตอนนี้แพได้เข้ามาจอดใกล้ท่าเรียบร้อยแล้ว เขาเห็นเชือกผูกอยู่หัวแพและท้ายแพ กระดักไผ่วางเรียงรายอยู่บนแพ ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่ที่แปลกคือไม่มีใครอยู่บนแพเลย เขาตัดสินใจเรียกน้อย หลานชายวัย 14 ปี ที่อยู่บ้านใกล้ๆ น้อยมาดูหน่อย แพลำนี้มันลอยมาเองได้ยังไง พ่อพลับเรียก น้อยวิ่งมา เขาเป็นเด็กที่ชอบผจญภัย มักจะเอาตัวเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่คนใหญ่ห้าม ว้าว พ่อพลับ แพสวยจังเลย ใครทำเหรอ น้อยตื่นเต้น ไม่รู้สิ มันลอยมาเอง ไม่มีใครขับ พ่อพลับอธิบาย น้อยมองแพด้วยความสงสัย แล้วคืนนี้มันจะลอยไปไหนเหรอ ไม่รู้ เมื่อคืนลอยออกไปกลางบึง ตอนเช้าก็หายไป พ่อพลับตอบ ทันใดนั้นลมหยุดพัด ผิวน้ำเงียบนิ่ง บึงกลายเป็นกระจกเงาสีดำ แพไม้เริ่มเคลื่อนตัวออกจากท่าช้าๆ โดยไม่มีใครพาย ดูสิ พ่อพลับ มันเคลื่อนเองจริงๆ น้อยตะโกน พ่อพลับมองด้วยความประหลาดใจ แพลอยออกไปกลางบึงอย่างเงียบๆ เหมือนมีมือล่องหนใครกำลังพายเรือ พ่อพลับครับ ผมอยากขึ้นไปดู น้อยพูดขึ้นมา อย่าเด็ดขาด อันตราย พ่อพลับห้ามทันที แต่น้อยเป็นเด็กดื้อ เขาคิดแผนในใจจะแอบขึ้นแพในคืนต่อมา วันต่อมา น้อยไปถามยายมาเรื่องแพลำนั้น ยายครับ แพที่ลอยมาทุกคืน มันคืออะไรเหรอ น้อยถาม ยายมาก็ยังให้คำตอบเดิม ยายไม่เห็นแพ แต่เห็นเงาดำๆลอยบนน้ำ แล้วทำไมพ่อพลับเห็นแพ แต่ยายไม่เห็นล่ะครับ ยายมาหยุดทำงานในมือ แล้วมองตาน้อยด้วยสายตาคมกริบ เพราะว่าคนที่เห็นแพคือคนที่มันต้องการ ต้องการทำอะไรครับ ไม่รู้สิหลาน แต่ระวังไว้ อย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวจะมีอันเป็นไปนะ คำเตือนของยายมาทำให้น้อยกลัวนิดหน่อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กวัย14ย่อมเหนือกว่าความกลัว คืนนั้นน้อยแอบออกจากบ้าน เดินมาที่ท่าไผ่ เขาเห็นแพลำนั้นลอยเข้ามาจอดที่เดิม บนแพมีแสงไฟริบหรี่ ดูเหมือนตะเกียงน้ำมัน เขาค่อยๆเดินลงไปในน้ำ น้ำเย็นเฉียบ ลึกประมาณเข่า เขาว่ายน้ำเข้าไปหาแพ เมื่อขึ้นมาถึงแพแล้ว เขารู้สึกหนาวสั่น ไม่ใช่เพราะน้ำเย็น แต่เพราะบรรยากาศบนแพแปลกๆ บนแพมีกระดักไผ่หลายอัน แห ปลาแห้ง กบเหยือกใส่น้ำ และกระท่อมเล็กๆ ที่คลุมด้วยใบตาล ทุกอย่างดูเหมือนมีคนอยู่ใช้สอยปกติ แต่ไม่เห็นใครเลย น้อยเดินไปดูในกระท่อม เขาเห็นเสื่อสานหมอน หม้อหุงข้าวเล็กๆ และที่แปลกคือ เขาเห็นรูปถ่ายเก่าๆ ใส่กรอบไผ่ รูปชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างแพ ใครน่ะ เสียงเรียกดังขึ้นจากน้ำใต้แพ น้อยตกใจ เขามองลงไปในน้ำ เห็นเงาดำๆ เคลื่อนไหวอยู่ใต้แพ ใครมาบนแพข้า เสียงนั้นดังขึ้นอีก เสียงแหบ เหมือนคนที่ไม่ได้พูดมานาน น้อยหวาดกลัว เขาอยากจะกระโดดลงน้ำหนี แต่ขาสั่นจนเดินไม่ได้ อย่ากลัวลูก ลุงไม่ทำร้าย เสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนลง น้อยกลืนน้ำลายลำบาก คุณลุงเป็นใครครับ ลุงเป็นเจ้าของแพลำนี้ ลุงอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว เสียงตอบ แล้วทำไมลุงอยู่ใต้น้ำล่ะครับ เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นใหม่ เพราะลุงจมน้ำตาย ลุงเป็นผี น้อยขนลุกสู้ เขาต้องการจะหนี แต่ก็อยากรู้ต่อไป ทำไมแพลุงถึงลอยไปมาทุกคืนครับ เพราะลุงหาคนที่จะช่วยลุง ลุงติดอยู่ใต้แพไปไหนไม่ได้ ลุงต้องการคนช่วยลุงพ้นทุกข์ น้อยไม่เข้าใจ ช่วยยังไงครับ ลูกต้องเอาศพของลุงขึ้นมาฝัง ศพลุงยังติดอยู่ใต้แพ เพราะตอนลุงตาย ลุงผูกตัวเองไว้กับเสาแพ เพื่อไม่ให้ศพลอยไปไหน น้อยรู้สึกสงสารลุง เขานึกภาพศพใต้แพออก ถ้าลูกช่วยลุง ลุงจะให้สมบัติที่ลุงเก็บไว้ใต้แพ ทองคำหลายกิโลกรัม เสียงนั้นล่อลวง แต่ตาน้อยไม่สนใจสมบัติ เขาแค่อยากช่วยวิญญาณที่ติดค้างให้พ้นทุกข์ ครับ หนูจะช่วยลุง แต่หนูต้องเอาผู้ใหญ่มาช่วยด้วย ตาน้อยตอบ ได้ แต่จำไว้ อย่าบอกใครว่าเจอลุง บอกแค่ว่าเจอศพใต้แพ เสียงนั้นสั่งเสีย น้อยพยักหน้า แล้วกระโดดลงน้ำว่ายกลับฝั่ง แล้วเขาวิ่งไปหาพ่อพลับทันที แต่พอถึงบ้านพ่อพลับ เขากลับไม่กล้าบอกความจริง เขาแค่บอกว่าเจอศพใต้แพ และอยากให้พ่อพลับมาช่วยดู พ่อพลับไม่เชื่อ น้อย เอาเรื่องมาหลอกพ่อทำไม จริงครับ พ่อพลับ ไปดูกันเถอะ น้อยอ้อนวอน ในที่สุดพ่อพลับก็ยอมไปดู เขาพายเรือเข้าไปหาแพ พอขึ้นมาบนแพ เขาก็มองลงไปในน้ำ ไม่เห็นมีอะไรนี่ พ่อพลับบอก แต่น้อยมองเห็นเงาดำใต้แพชัดเจน อยู่ตรงนั้นครับ พ่อพลับ พ่อพลับดำลงไปในน้ำ ดูใต้แพ แล้วเขาก็เจอ เขาเจอซากศพที่ผูกตัวเองไว้กับเสาแพ เป็นแค่โครงกระดูกแล้ว แต่ยังมีชิ้นเนื้อเน่าเปื่อยติดอยู่ พ่อพลับผุดขึ้นมาจากน้ำด้วยความตกใจ น้อย มีจริงๆ มีศพคนใต้แพจริงๆ คืนนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลี้ลับที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล เช้าวันต่อมา พ่อพลับและน้อยพากันไปหายายมา เพื่อปรึกษาเรื่องศพที่เจอใต้แพ ยายครับ เราเจอศพใต้แพจริงๆ ต้องทำยังไงดี พ่อพลับถาม ยายมานั่งนิ่งไปนาน แล้วถอนหายใจ ลูก ยายบอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่ง ตอนนี้พวกเจ้าไปยุ่งแล้ว มันจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆหรอก แล้วต้องทำไงครับยาย น้อยถาม ต้องช่วยมันให้พ้นทุกข์ เอาศพขึ้นมาฝังให้ถูกต้อง แล้วทำบุญให้ ยายมาตอบ แต่ยายไม่เห็นแพ จะรู้ได้ไงว่าต้องทำอะไร พ่อพลับงง ยายมายิ้มเศร้า ยายไม่เห็นแพ แต่ยายรู้สึกได้ว่ามันอยู่ตรงไหน ยายเห็นแต่เงาดำ เพราะยายไม่ใช่คนที่มันเลือก พวกเจ้าต่างหากที่มันเลือก คืนนั้นทั้งสามคนพากันไปที่แพ พ่อพลับเตรียมเชือกและถุงผ้าเพื่อเก็บกระดูกของผู้ตาย ส่วนยายมาเตรียมน้ำมนต์และเครื่องสักการะ เมื่อขึ้นมาบนแพยายมาไม่เห็นแพ แต่เธอรู้สึกได้ว่ากำลังยืนอยู่บนอะไร เธอสวดมนต์แล้วพูดขึ้นว่า วิญญาณผู้ล่วงลับ ข้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยท่านให้พ้นทุกข์ ขอท่านแสดงตัว น้ำใต้แพเริ่มเป็นระลอก และเสียงคุ้นเคยดังขึ้น ข้ารอมาหลายปีแล้ว ขอบคุณที่มาช่วย ยายมาไม่ตกใจ เธอเคยเจอผีมามาก ท่านตายเมื่อไหร่ ทำไมถึงติดค้างอยู่ที่นี่ ข้าตายเมื่อ5 ปีที่แล้ว ข้าออกมาหาปลาคืนหนึ่ง เจอพายุใหญ่ ข้ารู้ว่าจะไม่รอด เลยผูกตัวเองไว้กับแพ เพื่อไม่ให้ศพลอยไป เพื่อจะได้มีคนมาเจอ พ่อพลับฟังแล้วถาม แล้วทำไมตอนนี้แพถึงลอยมาหาหมู่บ้านทุกคืน เมื่อก่อนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ เพราะตอนนี้ศพข้าเน่าเปื่อยหมดแล้ว กลายเป็นแค่กระดูก ข้าเลยควบคุมแพได้ง่าย ก่อนหน้านี้ศพยังติดแน่นกับแพ ข้าเคลื่อนแพไม่ได้ ยายมาพยักหน้า เข้าใจแล้ว งั้นเราจะช่วยท่าน แต่ท่านต้องสัญญาว่า พอเราช่วยแล้ว ท่านจะไปสู่สุคติ ไม่กลับมายุ่งกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าสัญญา ข้าแค่อยากได้กลับฝั่งอย่างเดียว เสียงนั้นตอบด้วยความดีใจ พ่อพลับเตรียมตัวดำน้ำ เขาผูกเชือกรอบเอว ปลายอีกข้างผูกไว้กับแพ แล้วดำลงไปใต้น้ำ ใต้น้ำมืดสนิท แต่เขารู้สึกได้ว่ามีอะไรนำทางให้ เขาเจอซากศพที่ผูกไว้กับเสาแพ เป็นแค่โครงกระดูกและเศษผ้าเก่าๆ เขาค่อยๆ แกะเชือกที่ผูกศพไว้ ขณะที่แกะเชือก เขารู้สึกเหมือนมีมือมาช่วยแกะด้วย มือที่เย็นเฉียบเหมือนมือของคนตาย แต่เขาไม่กลัว เพราะรู้ว่ามีคนกำลังช่วย เมื่อแกะเชือกออกได้แล้ว เขาค่อยๆ อุ้มกระดูกขึ้นมาบนแพ น้อยและยายมารอรับ พวกเขาใส่กระดูกลงในถุงผ้าขาวอย่างระมัดระวัง ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคน เสียงจากใต้น้ำดังขึ้นครั้งสุดท้าย ในกระท่อมมีทองคำที่ข้าเก็บไว้ เอาไปเป็นค่าตอบแทน น้อยเข้าไปดูในกระท่อม เขาเจอกล่องไม้เล็กๆ ข้างใน มีทองคำแท่งเล็กๆ 3 แท่ง และเงินเก่าๆ หลายเหรียญ แต่พ่อพลับส่ายหัว เราไม่เอาหรอก เราช่วยท่านเพราะใจบุญ ไม่ใช่เพื่อสมบัติ งั้นเอาไปทำบุญแทนข้าเถอะ เสียงนั้นอ้อนวอน ยายมาพยักหน้าได้ เราจะเอาไปทำบุญให้ท่าน หลังจากนั้นพวกเขาพายเรือกลับฝั่ง พร้อมกับซากศพ และสมบัติเล็กๆน้อยๆ ที่ผู้ตายฝากไว้ วันต่อมาพวกเขาจัดงานศพให้อย่างเรียบง่าย เผาศพ แล้วเก็บขี้เถ้าไว้ในโอ่งเล็กๆนำไปฝังที่สุสานในวัด และใช้ทองคำทำบุญตามคำสั่งเสีย คืนนั้นทั้งสามคนกลับไปดูที่บึง แพลำนั้นหายไปแล้ว ไม่เหลือร่องรอยใดๆ หายไปแล้วจริงๆนะครับ น้อยพูด ยายมายิ้ม หายไปแล้วสิลูก มันได้ไปสู่สุคติแล้ว แล้วเราจะได้เจออีกไหมครับ น้อยถาม ไม่หรอก ถ้าเราทำบุญให้ถูกต้อง มันจะไม่กลับมาแล้ว ยายมาตอบ พ่อพลับยืนมองบึงที่เงียบสงบ เราทำถูกแล้วใช่ไหมครับยาย ถูกแล้วลูก พวกเราช่วยวิญญาณผู้ทุกข์ยากให้พ้นทุกข์ นี่คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ การที่พวกเขาช่วยวิญญาณผู้หนึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นคนพิเศษในสายตาของผีตัวอื่นๆในบึง สัปดาห์ต่อมาเริ่มมีแพใหม่ลอยมาหาหมู่บ้าน แพที่สองเป็นแพใหญ่กว่า มีโครงปลาแห้งวางเรียงอยู่ แพที่สามเป็นแพไผ่เก่าๆ มีหม้อใหญ่ตั้งอยู่กลางแพ พ่อพลับเริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวเขาและน้อยกลายเป็นคนที่ผีเลือกไปแล้ว พวกเขาจะต้องช่วยวิญญาณอื่นๆ ที่ติดค้างในบึงให้พ้นทุกข์ต่อไป แต่พวกเขาไม่เสียใจ เพราะการช่วยคือการทำบุญช่วยเหลือคนที่เป็นทุกข์ การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบุญ ไม่หวังสิ่งตอบแทน จะนำพาความสุขและความหมายที่แท้จริงมาสู่ชีวิต เมื่อเราเปิดใจช่วยคนที่ทุกข์ยาก แม้จะเป็นการช่วยที่ยากลำบาก แต่ความดีที่เราทำจะกลับมาหาเราในรูปแบบของความสงบใจ ความกล้าหาญที่แท้จริงคือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่การไม่กลัว แต่เป็นการเลือกที่จะทำแม้จะกลัว บางครั้งการรับผิดชอบต่อการกระทำของเราจะทำให้เราต้องแบกรับภาระใหม่ๆ แต่ภาระเหล่านั้นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และเป็นโอกาสให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น